สุระเกษตรฟาร์ม สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องมาอัปเดตข้าวนาปรังกข61พี่น้องแปลงที่1เดินทางมาจนถึงมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตมารับชมนำกันเด้อจ้า
พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตข้าวให้เบิ่งเนี่ยกข61แปลงที่1ของเฮา นี่เดินทางมาฮอด87มื้อแล้วพี่น้องนี่ลักษณะจังซี่ล่ะ
แม่น 87 มื้อพี่น้อง
ครับ เขา61เฮ็ดรอบแรกนี่กระทบหนาวหน่อยนึงมันก็เลย ต้องยืดอายุออกไปอีกพี่น้อง อาจจะ ไปฮอด100มื้อพุ่นละค่อยได้เกี่ยวอ่ะ มันกระทบหนาวแต่ว่าเขามันก็จะได้ต้นใหญ่กว่าเก่า เนี่ยมื้อนี้เฮาก็มาฉีดอันนั้นเสริม ปุ๋ยเกล็ด 0060 พี่น้องเพิ่มแป้ง
เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มน้ำหนักเขา เนี่ยฉีดเสริมให้เขา
เมล็ดข้าว
ว่าเขามันหนา
ข้อดีของมันเป็นยังไง
กะ เฮ็ดให้เขาเมล็ดใหญ่ แป้งหลาย แล้วก็ สุกเหลือง เสมอกัน
0060นี่คือโพแทสเซียม
คอลาย
คลอไรด์
เป็นปุ๋ยเกล็ดเด้อพี่น้อง
ปุ๋ยเกล็ดแบบฉีด
ผสมน้ำฉีดเอา
แบบผสมน้ำแบบพ่น
กะใส่ประมาณ60 กรัมต่อน้ำ20 ลิตรเด้อพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ คันผู้ใดมีเวลาหน่อยก็ฉีดรอบเดียวคันผู้ใดมีเวลาก็ ผ่านไปอีกประมาณ7 ถึง 10 มื้อก็มาฉีดอีกจักเทื่อนึง
ก่อนที่เขาสิแก่ซะก่อนแม่นบ่
แม่นเนี่ยหลังจากเขาฉีดรอบแรกนะประมาณ
อ๋อแล้วนี่ลักษณะ
เนี่ยเขาประมาณนี้แหละเนี่ย
เขาประมาณนี้พี่น้องฉีด
เพราะเขาเกสรร่วงแล้วล่ะพี่น้องเริ่มฉีดได้เลย
ช่วงเวลากะยามมื้อเช้าจั่งซี้ละแม่นบ่
มันสาวคือเก่านี่แหล้ว
ยามมื้อเช้าต่อมีแสงแดด แล้วก็ก่อน10 โมง
คือเก่า
ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีด
เอาฉีดคือเก่า
การให้ปุ๋ยทางใบ
เป็นให้ปุ๋ยทางใบ
ก็จะเป็นช่วงเวลานี้
ว่ากันเฮาให้ทางดินนี่บ่น่าจิทันแล้วพี่น้อง
ช่วยสิเอามากินแต่
โพแทสเซียมเนี่ย เฮาก็เลยเสริมทางใบไป
<laughs>
ข้าวเฮาก็ ระดับสมบูรณ์ใส่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าหมองกลางหมองหยังก็มีหนูลงอยู่
มีห้อยหนูอยู่พี่น้อง
ครับ
เอาก็ระวังเอาหนู
หนูจักจะเอาหยังมากันมันพี่น้องเอ้ยแบ่งกันกินไป
แบ่งปันหนูกินน้ำ
ปันกัน
มันมาช่วงใดหนูเหรอส่วนมากอ่ะ
ช่วงเขากำลังมันเนี่ยพี่น้องลงดีหลายหนูนะกัดดีเลย
โอ้มันกำลังสิโผล่ออกนะแม่นบ่
กำลังกลมเนี่ย นี่เฮาก็มาฉีดเสริมอันปุ๋ยเกล็ดนะ รอบนึงแล้วนะ อีกประมาณจัก 7 มื้อ 8 มื้อ เฮาก็สิมาฉีดอีกรอบนึงพี่น้อง คันใบมันเขียวอยู่นี่มันฉีดได้เด้อพี่น้อง อย่าว่าฉีดบ่ได้เด้อ ใบข้าวมันเขียวอยู่อะ นี่ล่ะ แล้วก็มารอติดตามผลตอนเกี่ยวว่ามันสิเป็นจั่งใด
แต่ว่าที่แน่ๆ คือมันยืดอายุหน่อยเนาะ
ครับมันกระทบหนาว
ช่วงนี้
มันอายุมันหลายกว่าเก่า
อายุหลายกว่าเก่าล่ะ 87 มื้อแล้วก็บ่ทันได้ก้มแฮงติ
หางใสนี่ล่ะ กำลังสิใส่แป้ง กำลังสิสร้างแป้งนะพี่น้อง
พี่น้อง ปุ๋ยเกล็ดสูตร 0060 หรือที่เขาเอิ้นว่าโพแทสเซียมคลอไรด์พี่น้อง ตัวนี้ก็คือเป็นธาตุอาหารโพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้ พืชสามารถดูดซึมธาตุอาหารไปใช้ได้ทันทีเลยพี่น้อง ก็สิซ่อยในการเพิ่มแป้ง เฮ็ดให้เมล็ดมันเต่งมันเต็ม เพิ่มน้ำหนักให้เมล็ดข้าวเฮา ในการฉีดช่วงเวลาจั่งข้าวเฮานี่ กข 61 ข้าวนาปรัง กข 61 อายุมันก็ 90 ถึง 96 วันประมาณนั้นพี่น้อง เฮาก็ฉีดมื้อนี้อายุ 87 วัน ก็คือเกสรร่วงเบิดแล้ว ลักษณะนี่แหละที่ถ่ายให้พี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้อง เฮาก็ผสมน้ำฉีดอัตราส่วนกะ 60 กรัมต่อ 20 ลิตร น้ำ 20 ลิตรเฮาก็ฉีดพ่นไปเลย หม่องนี้ก็ดีตรงที่ว่ามันเป็นแปลงแบบแนวสี่เหลี่ยมแนวนอนนะพี่น้อง เป็นแบบยาวๆ แล้วก็แคบๆ <laughs> ก็เลยเฮ็ดให้เฮาย่างนำคันแทนี่ คันแทนา แล้วก็ฉีดพ่น มันก็เลยพ่นได้สองฝั่งคันแทนา ก็บ่ได้ลงไปหม่องกลางแปลง อันนี้ก็เป็นข้อดีแน่ แล้วก็ฉีดพ่นในช่วงเวลาคือเริ่มมีแสงแดด เช้ามาเริ่มมีแสงแดดนะพี่น้อง ถึงเวลา 10 โมง ก็คือฉีดให้แล้วก่อน 10 โมงเช้า อันนี้พืชเฮาก็สิสามารถ ก็คือต้นข้าวเฮาเนี่ยสิสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลย สำหรับธาตุอาหารโพแทสเซียม ที่ละลายน้ำได้ทันที นี่แหละเขาเอาไปใช้ได้เลยพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืมอ่านวิธีการใช้งานของแต่ละยี่ห้อในปุ๋ยเกล็ดนะพี่น้อง ที่พี่น้องหาซื้อมาได้นะเด้อ ก็อ่านวิธีการใช้งานให้ละเอียด แล้วก็คำแนะนำต่างๆ ที่อยู่เทิงฉลากของปุ๋ยนั่นล่ะพี่น้อง อ่านให้เข้าใจก่อนใช้งาน แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆ ที่เพิ่นเขียนไว้นะพี่น้อง การป้องกันอันใดแนวใด ก็อ่านให้ละเอียดก่อนที่เฮาสิใช้เด้อ สำหรับ กข 61 เฮาอายุ 87 มื้อ ของพี่น้องเป็นจั่งใด คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อ ผู้ใดปลูกข้าวนาปรัง กข 61 ลักษณะของเมล็ดของรวงข้าวเป็นแบบนี้บ่นะคะ ก็พี่น้องส่งคอมเมนต์มาบอกกันแหน่ว่าเป็นแบบนี้บ่ อันนี้ถือว่าพอใช้ได้ล่ะพี่น้อง ก็บ่ถือว่าหนาแน่น บ่ถือว่าหนัก น้ำหนักหลาย เพราะว่าใบเฮาหลายแฮงนี่พี่น้อง อันนี้ใบดก ใบดกก็ฮวงแน่ <laughs> ถือว่าใบหลาย แล้วก็มาลุ้นกันพี่น้อง มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็ตอนเกี่ยวพุ้นละ ว่าสิเป็นจั่งใด เอาละ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ติดตามกันต่อไปจนว่าฮอดยามเกี่ยวพุ้นละเด้อ ว่าผลผลิตสิเป็นจั่งใด คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ